พามาดูชุดโซล่าเซลล์ที่เราทำไว้กัน เวลา 14:25 นาทีดูการจ่ายไฟตอนนี้นะครับอยู่ที่ 2,253 วัตต์แผงที่เราต่อเข้ามาเป็นขนาด 330 วัตต์ทั้งหมด 9 แผงในการต่อนุกรมมาดูการผลิตไฟตอนนี้อยู่ที่ 2,000 วัตต์ แรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่ 56.5 โวลต์แบตเตอรี่เป็นชนิดลิเธียม NMC 170 แอมป์ 48 โวลต์ ไฮบริดอินเวอร์เตอร์ขนาด 6,200 วัตต์ 48 โวลต์ตัวนี้กำลังวัตต์เต็มนะครับ บ้านหลังนี้ใช้โซลาร์เซลล์แบบ 100% ไม่ใช้การไฟฟ้าเลย ยังจ่ายโหลดต่อเนื่องอยู่ที่ 2,247 วัตต์ ที่นี่ยังไม่มีแอร์นะครับนี่ขนาดยังไม่มีแอร์ยังจ่ายไฟขนาดนี้เลยถ้าเทียบกับการจ่ายแอร์ก็คืออยู่ที่2ตัวกันเลยทีเดียวมาดูกันว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้อยู่มีอะไรกันบ้างนะตอนนี้อันดับแรกเลยก็คือแสงสว่างไม่ใช่ตาค้างคาวนะครับ ตากบเป็นเจ้าของบ้านคือหมา <laughs> พัดลมเปิดที่เบอร์ 3ดูกัน แล้วก็มี พัดลมไอเย็นอีกหนึ่งตัว ตัวนี้จะกินไฟอยู่ประมาณ100 กว่าวัตต์เลยนะครับ มีทีวียังไม่ได้เปิด แล้วก็แสงสว่างฝั่งนี้อีกนี่ก็เปิดทิ้งเปิดขว้างได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลกับค่าไฟที่ต้องจ่าย มาดูกันตอนนี้อุปกรณ์ที่โหดที่สุดก็คือพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในครัว ไม่ใช่ครกนะแต่คือกระทะไฟฟ้าดูเดือดแล้ว เดือดดังปัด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 แล้วโอ้โหไอขึ้นเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวไปเชือดไก่ให้ลิงดูก่อนเอาไปใส่กระทะซะเลย ตัวนี้น่าจะประมาณ1,000 กว่านะครับตัวนี้น่าจะประมาณ730 วัตต์ ก็ตอนนี้โหลดไปที่ 2,000 กว่าวัตต์ยังไม่ได้หุงข้าวเลยนะ ตู้เย็นอีก2หลัง มาดูกันว่าภายในตู้เย็นมีอะไรกันบ้างตู้เย็นอาจจะเป็นแบบฉบับโบราณนิดนึง มันก็ไม่นิดนะครับก็เก่าอยู่ <laughs> แต่ว่าใช้งานได้จริงนะ มีไข่อยู่4ฟอง จะฟองไหนเดี๋ยวผมทอดไข่ดาวให้กินเอาไหมทอดใส่กระทะไฟฟ้าซะเลย เดี๋ยวบอกเอ้ยไม่แอบถ่ายอะไรในตู้เย็นมีใบกะเพรานะครับ มีไก่มีอะไรนี่มีปลาเอาถ่ายไปเรื่อยเลย อันนี้ยังไม่มีตู้เย็นมี2หลังตู้เย็นแบบไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ด้วยก็ใช้งานได้ แล้วก็แสงสว่างในครัวอีก มาดูตู้เย็นอีกหนึ่งตัว อันนี้ก็จะเป็นแช่น้ำประปาโดยตรงนะครับสามารถดื่มได้ปลอดสารพิษเพราะว่าเอามาจากก๊อก <laughs> ในตู้เย็นมีอะไรเจลนี้เอาไปแช่ ใส่กับพัดลมไอเย็นโดยที่ไม่ใช่การไฟฟ้าเห็นไหม เพราะว่าที่นี่อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อยู่แถวภาคเหนือ มาดูระบบบ้านๆว่าทำยังไงที่ไม่ใช้การไฟฟ้า ถ้าในกรณีเราสำรองไว้ในกรณีก็คือ แบบโซลาร์เซลล์ใช้ไม่ได้เราต้องทำยังไง เพราะมีไฟฟ้าสำรองด้วย วิธีการต่อพาไปดูด้านบนกันไป ก็เอาไว้เป็นแบบแนวทางคันเนาหลังเต่าที่100 ปีก็ไม่พัง โยกซ้ายคือโซลาร์เซลล์โยกขวาคือการไฟฟ้า แล้วก็ฝั่งตัวกลางคือโหลดที่จ่ายภายในบ้านก็คือใช้ตั้งหลังเลย เห็นไหมครับว่าตอนนี้เราไม่ใช้การไฟฟ้าใช้โซลาร์เซลล์แบบ 100% เวลาที่โซลาร์เซลล์มีปัญหาเราทำเผื่อไว้ เราก็จะโยกไปที่ทางขวาเพื่อให้การไฟฟ้าเข้าไปจ่ายแทน แบบนี้ก็ทนทานใช้นาน100 ปีก็ไม่พัง ตอนนี้โหลดเริ่มลดลงละอยู่ที่ 1,684 วัตต์แผงก็ผลิตลงมาน้อยลงละ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่น่าเกือบจะบ่าย 3แล้วด้วย 1,470 แรงดันแบตเตอรี่ยังคงค้างอยู่ที่ 56.4 โวลต์แบบนี้ก็สบายครับ นี่คือโซลาร์เซลล์บ้านๆที่มันใช้งานได้ เราอยู่ที่จังหวัดแพร่ ที่นี่ไฟดับบ่อยมาก แต่มีบ้านหลังเดียวที่ใช้โซลาร์เซลล์ก็คือ ไฟดับสว่างทั้งหลัง ดับบ่อยมากครับที่นี่ บางทีกำลังลุ้นมวยอยู่หน้าจอทีวีอย่างเงี้ยสัญญาณหายไป มวยค้าง แทนที่จะต่อยคู่ต่อสู้ดันไปต่อยค้างกรรมการก็ให้ก็เรียบร้อยครับ ฟาวเจอใบแดงเข้าไป <laughs> วันนี้ก็พามาชมระบบบ้านๆที่มันใช้งานได้กับโซลาร์เซลล์บ้านๆย.ยักษ์เขี้ยวใหญ่วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ